ภายในห้องนอน คือพี่ชายพูดกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะครับพูดทั้งน้ำตาเลยบอกว่าวินาทีที่เข้าไปคือเห็นน้องเงียบไปแล้วเปิดประตูเข้าไปเห็นน้องถูกไฟช็อตแบบนี้นะฮะตัวเองเนี่ยไปแตะตัวน้องแล้วถูกไฟดูดด้วยต้องถอดเสื้อแล้วกระชากร่างน้องออกมา
นิ่งมือกำโทรศัพท์แล้วฝ่ามือเนี่ยมีรอยไหม้สายชาร์จก็ไหม้ตอนนั้นพยายามจะปั๊มหัวใจนะครับช่วยกันเต็มที่
มือน้องมีแผลตรงนี้หนูเห็น มือมือเขียวมาแล้ว ตัวซีดเหลืองหมดเลยค่ะ ปากม่วง
ถอดเสื้อที่ทำงานของผมอะคุมตัวน้องแล้วก็จับน้องออกตรงนั้นครับ
ตาบอดกับจมูกเน่าเนี่ยปีปีหนึ่งประเทศไทยไม่ได้มีแค่เคสนี้เคสเดียวนะครับ นี่หมอพูดเฉพาะฉีดฟิลเลอร์แท้ที่คลินิกนะปีหนึ่งอ่ะสิบถึงสิบสี่เคสเขาปิดข่าวกันให้ควัก มีเคสหนึ่งหมอจำได้หนักกว่านี้อีกนะครับ เป็นแอร์โฮสเตสฉีดไปแล้วเกิดเป็น stroke นอนติดเตียงอยู่ สอง เดือนยังไม่ฟื้น ญาติเรียกไป สี่สิบ ล้าน ตอนนี้เป็นไงบ้างหมอก็ไม่รู้เหมือนกัน ขนาดฟิลเลอร์แท้หมอจริงเนี่ยฉีดแล้วยังตาบอดได้เพราะว่าเส้นเลือดที่จมูกเนี่ยมันไปเชื่อมกับเส้นเลือดที่เลี้ยงจอประสาทตาแถมยังวิ่งเข้าสมองได้อีก และถ้าเป็นซิลิโคนเหลวเนี่ยมันจะแถมการติดเชื้อได้ง่ายด้วยเพราะคนที่ฉีดเนี่ยไม่ได้ทำ sterile technique ดังนั้นไอ้ที่วิ่งเข้าสมองเนี่ยก็เกิดเป็นฝีได้อีกครับอีกที่หนึ่งที่อันตรายพอกันคือที่หน้าผากฉีดฟิลเลอร์เนี่ยก็บอดได้เหมือนกันเผื่อคุณยังไม่รู้สมาคมแพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำว่าฟิลเลอร์ที่จมูกเนี่ยควรจะเลิกฉีดกันไปตั้งนานแล้วถ้าไม่ไปร้อยไหมก็เสริมไปเลยครับให้หมดเรื่องไปดังนั้นหมอคนไหนเขาชวนคุณฉีดฟิลเลอร์ที่จมูกเพื่อให้มันโด่งเนี่ยคิดดูแล้วกันครับว่าเขาต้องการอะไร
ฝันเป็นจริงแล้วสำหรับแฟนหนัง Star Wars ที่อยากขับมอเตอร์ไซค์บินได้สักครั้งในชีวิต เมื่อบริษัทสหรัฐเปิดตัวมอเตอร์ไซค์บินได้ที่มีชื่อว่า Volonaut Airbike มอเตอร์ไซค์บินได้แบบไร้ใบพัด แต่ใช้ระบบไอพ่นซึ่งประหยัดพื้นที่ในการเดินทางมากกว่า แต่เป็นอันตรายน้อยกว่าทำให้ผู้ขับขี่สามารถเดินทางไปกับมันได้ในพื้นที่ที่มีความแออัด ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า มีระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบิน ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ที่แม้จะไม่เคยขับเครื่องบินมาก่อน ก็สามารถควบคุมมันได้อย่างง่ายดาย และสามารถทำความเร็วได้สูงถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งมีขนาดไม่ต่างจากบิ๊กไบค์ทั่วไป ทำให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นทิวทัศน์รอบตัวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มอเตอร์ไซค์ล้ำยุคคันนี้เป็นผลงานของโทมัส ปาทาน อัจฉริยะด้านวิศวกรรม ที่อยู่เบื้องหลังคอนเซปต์อากาศยานไฟฟ้าขึ้นลงแนวดิ่งมากมาย และเป็นผู้ก่อตั้งและวิศวกรเทคนิคที่บริษัทเจตสัน ซึ่งมีชื่อเสียงจากการพัฒนาอากาศยานล้ำยุคหลายตัว เช่น เจตสันวัน ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับแผนการวางจำหน่าย รวมถึงระดับเพดานการบินของโวโลนอต
โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในอินเดียคุณครูมีวิธีสอนภาษาอังกฤษอย่างสร้างสรรค์มากช่วยให้เด็กจำศัพท์ได้เยอะจริงๆคนเรียนภาษานำไปประยุกต์ฝึกฝนได้เลยนะ
Good. Good. Table. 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 Good. Right. Right. Very good. This. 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 Very good. He. He. Very good. Hill. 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 Very good. Stop. Stop. One. Very good.